ซึ่งพอไปถึงที่หมู่บ้านพวกชาวบ้านต่างก็พากันเรียกพวกพระที่พวกพระเอกหนีมาเมื่อคืนนะครับผมแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาคุยกันโดยพระเอกก็ได้ถามกับฮาโกสกิว่าเธอสู้บ้างไหมซึ่งฮาโกสกิก็บอกว่าตัวเธอไม่เคยต่อสู้
สวัสดีครับนี่ของช่อง วิสุทธิ์ครับนี่คือสกินของนาง มาเอก
ทางด้านพระเอกก็เลยบอกกับฮาโกสกิว่าให้ตัวฮาโกสกิรออยู่ที่หมู่บ้าน
นะครับมาครับ ของชันหมู
แล้วตัวมันจะเข้าไปในป่าเพื่อ
เราของอัลฟาด้วย
up rank ซึ่งฮาโกสกิก็บอกว่าตัวเธอก็อยากจะช่วยสู้ด้วยแต่พระเอกก็ตอบกลับมาแบบเย็นชาว่าถ้าเธอตายไปอีกรอบคนที่ลำบากก็คือฉันแล้วจากนั้นพระเอกก็เดินแสยะยิ้ม
เนี่ยคือ ไหวเนี่ยเกมเนี้ ย น่ารักของ
ออกหมู่บ้านไปซึ่งในตอนนั้นตัวเขาก็คิดในใจว่าต่อให้ชีวิตจะเสี่ยงอันตรายแค่ไหนแต่มันก็ดีกว่าอยู่ในเมืองขยะที่เรียกว่าโตเกียวซะอีกแล้วตัวอนิเมะในตอนที่หนึ่งก็
อืม
ต่อจากตอนที่แล้วนะครับผมหลังจากที่พระเอกมันแยกตัวออกมาจากหมู่บ้านเพื่อที่จะไป up rank ของตัวเองตัวเขาก็ออกเดินตามหากอบลินที่อยู่ในป่าทั้งสองคนฟื้นชีพขึ้นมาตัวมันก็ดีใจยกใหญ่แล้วทั้งสามคนก็เริ่มโจมตีเจ้าโทรอีกครั้งโดยพวกเขาสลับกันโจมตีไปมาพอตายแล้วก็ฟื้นตายแล้วก็ฟื้นสลับกันอยู่อย่างนั้นพักใหญ่เลยนะครับผมแล้วพวกเขาก็เริ่มชินกับการต่อสู้กับเจ้าโทรแล้วก็เริ่มตายน้อยลงแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถโค่นมันลงได้ซึ่งทางด้านพระเอกที่มองเห็นแผลเจ้าโทรตัวมันก็เลยคิดแผนขึ้นมาว่าตัวมันจะ
อืม ก็ได้ นี่ครับ ดูดี ดูคนแรกที่หานี่คือได้เนี่ย ง่ายคือ ฐาน ต่อไปก็เหล็กเนี่ยต่อไปคันดาบจะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้นะ
เฮ้ย
มุดเข้าไปในแผลของเจ้าโทรแล้วก็ใช้มีดกรีดท้องของมันจากข้างในแล้ว
ลืมปรับแต่งให้ไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดผมได้ไปออก
นี่
ก็บอก
ข่าวได้
ฮะเหล็ก
ให้ชินโดใช้เวทลมยิงเข้าไปในตัวของมันแล้ว
โอเค ทองโอ้ยก็
สวัสดีครับอยู่กับช่องครับหุ่นยนต์ในเกมมิ่งนะครับ
จากนั้นหัวของเจ้าโทรก็เกิดการระเบิดเล็กๆขึ้นและในที่สุดพวกเขาก็สามารถจัดการกับเจ้าโทรได้สำเร็จนะครับผม
นี่ฮะนี่คือไดมอนด์ตื่นดึนแล้วก็เลสแล้วก็ลาพีส
หลังจากที่พวกเขาจัดการได้สำเร็จแล้วเจ้าเกมมาสเตอร์ก็โผล่ออกมาแล้วก็
แล้วก็
อะไรผมไม่ได้อะ
กล่าวแสดงความยินดีที่พวกเขาสามารถเคลียร์ stage ที่สามได้สำเร็จซึ่งเจ้าเกมมาสเตอร์ก็ได้บอกถึงรางวัลที่พระเอกจะได้รับว่าให้ตัวเขาสามารถถามอะไรได้หนึ่งอย่างทางด้านของพระเอกมันก็เลยถามไปว่าถ้าพวกเขาเคลียร์ครบสิบด่านแล้วพวกเขาจะต้องทำอะไรต่อทางด้านของเจ้า
และก็ นี่ฮะ เอมเบอร์ เอมเบอร์นั่นเองแล้วก็เลสโตน นี่สกินของมัน หมุนไปหมุนมา
Game Master ก็เลยบอกว่างั้นให้ดูภาพในอนาคตเลยก็แล้วกันแล้วจากนั้นตัวมันก็ได้ฉายภาพให้พวกพระเอกดูนะครับผมซึ่งภาพสกีแล้วทั้งคู่ก็กอดกันแล้วก็ร้องไห้นะครับผมซึ่งฉากนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทั้งสองสาวเนี่ยจริงๆแล้วกลัวมากๆแต่ว่าจำเป็นจะต้องสู้นะครับผม
นะฮะ นี่คือสกอร์ของเหล็กนะคะเนี่ยหรือหน้าตาจะสวยกว่าของเจ้าชายมันเป็นสตอรี่นะนะคะได้หมด นะสกอร์เหล็กเย้
จากนั้นทางด้านของชินโดที่รู้สึกเขินตัวเธอก็ได้เข้ามาขัดพระเอกแล้วก็บอกไม่ให้พระเอกดูต่อซึ่งเพื่อนสาวที่อยู่ข้างๆก็เข้ามาทักซึ่งเพื่อนสาวคนนี้ตัวเธอเกเร
เย้เย้ เย้ เย้ นี่นะสกอร์ทอง เนี่ยทองทองทอง
โยซึยะคุงเนี่ยเป็นคนยังไงหรอ
นะทองครับชุดเกราะของทองนะเย้อันต่อไป
ซึ่งเธอคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าไม่รู้สิกับชินโดว่าทำไมหรอทางด้านของชินโดก็เลยตอบแบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ว่าไปด้วยนะแล้วหลังจากนั้นพระเอกมันก็แอบเข้าไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วก็เดินไปตามที่เจ้าเกมมาสเตอร์บอก
เลือกได้นะครับ เอาต่อไปอันสุดท้ายแล้ว ก็ของเพชรนะครับเนี่ย ก็ของเพชร เนี่ยเพชรเร็วเพชรเพชรเพชรเพ
จนเดินมาถึงหน้าห้องน้ำหญิงซึ่งพอพระเอกมันเดินเข้าไปตัวมันก็เจอเข้ากับกลุ่มเด็กสาวสามคนที่กำลังรุมรังแกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่โดยทั้งสามคนเนี่ยพยายามจะถอดเสื้อผ้าของเด็กคนนั้นแล้วก็ถ่ายรูปนะครับผมซึ่งพอพระเอกมันเห็นตัวมันก็ตกใจเล็กน้อยแล้วมันก็ถามกับเจ้าเกมมาสเตอร์ว่าจะให้กี่คุยกับพวกสาวๆนะครับผมซึ่งแม่สาวคนนึงก็หันมาคุยกับพระเอกแล้วก็ไล่พระเอกให้ออกไปข้างนอกเพราะว่าที่นี่มันคือห้องน้ำหญิงทางด้านของพระเอกมันก็
ชรเจ็ด เพชร อ ร่อย นะครับ ก็สวัสดีนะก็เลยกดนะครับ แล้วก็เลยกินเลย สำหรับนี้ก็ไปแล้วก่อนครับ จะนำมาซา